เอาละครับ สวัสดีครับนักผจญภัยแห่งเกาะท้องฟ้าทุกท่านครับ วันนี้ Granbluefantasy ได้เลิกรีวิวสักทีนะครับ กับอาชีพใหม่นะฮะ ขอเริ่มจาก Lumberjack ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอเค Lumberjack เนี่ย จะมี skill signature ที่ไม่เหมือนใครนะครับ คือ skill แรกเนี่ย Woodcutter Song เนี่ย เอฟเฟกคือมันจะไม่บอกเลยคือก็คือจะมีเพื่อนมาช่วยนะครับนะก็ให้จำไว้ว่าทุกๆ ครั้งนะที่เราใช้ สาม skill นะครับ หรือว่าใช้ Attack Oki นะหรือว่าจะโดนโจมตี หรือว่าศัตรูจะใช้ Oki หรือ trigger นะครับนะเราก็จะได้เอฟเฟกของ Woodcutter Song เสมอนะครับเอฟเฟกคืออะไรบ้างนะเอฟเฟกที่เหมือนกันมากที่สุดนะครับ ที่ทุกอย่างมีก็คือว่าจะมี damage เสริมนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ cap อยู่ที่ สาม น่าจะ สามแสนนะครับ cap น่าอยู่ที่ สามแสนนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่ามันจะแบ่งไปเป็นกรณีไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้ skill เนี่ยจะทำการ debuff ใส่ศัตรูนะครับ เป็น debuff ลด attack แล้วก็ลด defense ที่เป็น stack ได้นะครับ ซึ่งมันไม่ทับกับ เอ็ม เอ็ม ส่วนถ้าเกิดว่าเราใช้โอกิเนี่ย ก็จะได้ strength buff strength ทั้งทีมนะครับ เลือดมากตีแรง ถ้าโดนโจมตีเนี่ย ก็จะ heal ให้กับทั้งทีมนะครับ cap อยู่ที่ พัน นะครับ heal พัน ทั้งทีม ถ้าเกิดว่าศัตรูติด trigger เนี่ย ก็จะสาบตาบอดใส่ศัตรูนะครับ นอกจากนั้นมันจะมีเอฟเฟกที่เป็นเอฟเฟก rare นะครับ อย่างเช่นว่าจากจาก skill แรกเนี่ย ที่เป็นทำ debuff เนี่ย ก็จะได้เอฟเฟกเสริมพิเศษด้วยนะครับ ได้เอฟเฟกเสริมพิเศษด้วย ผมจะไม่ได้เป็นอะไรนะ ส่วนอันที่สองเนี่ย ก็จะได้เป็น boost น่าจะเป็น boost boost charge attack นะครับ boost charge attack นะมันก็มีเอฟเฟก rare ของมันอ่ะ มันจะโอกาสออกก็ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีตัวเร่งด้วยนะ ก็วัดดวงเอาละกัน แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราสามารถปั๊ม <coughs> ปั๊ม skill damage ได้นะครับ จากเอฟเฟกสี่ตัวนี้เลยนะ ผลอยู่สาม turn นะครับ ก็พอประมาณ เพราะว่ามัน cooldown หก turn นะ ก็คือใช้เป็น สาม เว้น สาม แล้วกดมาอีก สาม นะอ่า อี เอ็ม พี ที่แนะนำนะครับ ก็คือ Rotting Rocker อันนี้จะเหมือนเซฟิร่ากับ กับใครวะเทียแมทที่ยิ่งใช้ยิ่งเก่งนะ ใช้ครั้งแรกบวก critical นะครับ ใช้ครั้งที่ สอง ได้ buff Keen Effect นะ buff ของคาริออสโตนะใช้ครั้งที่ สาม ก็ boost damage cap นะครับ อันนี้ต้องลงนะครับของดี อีกอันนึงนะครับ ก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะเป็น Leaf Burning หรือว่าจะเป็นตัว heal นะครับนะตัว heal เนี่ยก็คือเอามา heal ตามหน้าที่เลยก็คือครั้งแรกก็ heal ครั้งที่ สอง จะ remove debuff ครั้งที่ สาม ก็จะได้เป็น well นะครับ ส่วน Leaf Burner เนี่ย กดใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ กดใช้แค่ครั้งเดียว ใช้แล้วตัวละครจะมีเกราะเพิ่มขึ้นมานะ พอมีเกราะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเกราะยังไม่หายไปเนี่ย ก็จะบวก Attack Defense แล้วก็ Up Leap ให้กับ ทั้งทีมนะครับ ทั้งทีมนะ แต่ถ้าเกราะหายไปเมื่อไหร่ไอเอฟเฟกต์นี้ก็หายไปด้วยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เกราะตัวนี้เนี่ยจะไม่ทับกับเกราะอื่นๆ อย่างเช่นเกราะหรือกิมนิว เกราะสกาฮะนะครับ เกราะอะไรที่มันใส่ให้นอกจาก skill เนี่ย เอฟเฟกต์ up leap บวก Attack Defense เนี่ยจะไม่ส่งผลนะครับงั้นแล้วก็ระวังด้วยการใช้งานเกราะนะครับ อ่ะ ผมจะเลือกเอา Leaf Burning ลงนะ แล้วก็ทีมที่เอาลงนะทีมนี้ นี้ก็เปลี่ยนเป้าทดลองกันหน่อย ช่วงนี้มันไม่ค่อยโหลดเลยนะ โอเค ไปสิ โอเค ผมจะยืมเป็น อ่า เป็นอิกซิลเป็นยุค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เพราะว่าผมใส่โบรเดียมานะสองตัวหลังเก็บ อี เอ็ม พี ไม่มีอะไรนะครับ ไปลุยกันเลย โอเค ก็ก่อนบวกนะครับ จะไม่ขึ้นใจเสมอนะครับ skill แรก Woodcutter Song ใช้เมื่อไหร่ได้ให้ใช้นะครับ อีก skill หนึ่งก็คือ อ่า Locking Lock ถ้าผมจะไม่ผิด Locking Locker นะครับ นะ ก็ ใช้เสมอ เพราะว่ายิ่งใช้ยิ่งเก่งนะครับ ก็ผมก็เปิดไอ้ Woodcutter ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็แล้วก็ยัดประเคน skill ไปให้เต็มที่
魂のレゾナンス。歪んだ魂め。
อ่ะทุกครั้งที่ผมใช้สาม skill เห็นป่ะว่ามันจะมีมีหมาวิ่งอะไรออกมาเนี่ย ทำ damage แล้วก็ทำ debuff ให้ด้วย เห็นปะ ทุกครั้งที่ใช้ครบสามอัน นี่แล้วก็บอสติก trigger นะครับ ก็จะมีมาสัตว์มาแล้วก็ทำ debuff ตาบอดให้เห็นไหม ผมก็จะเก็บ skill ของบานไว้ล่อ trigger ด้วยนะ เพราะว่าเรารู้ว่า เวลาตัวฮาโลเนี่ยมันติด debuff เนี่ยบอสมันจะมี trigger ล้างนะครับ ผมก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในสถานะอ่า Woodcutter Song นะ ดังนั้นแล้วเวลามันติด debuff มันก็จะล้าง แล้วเราก็จะใช้ damage เสริมนะครับจาก Woodcutter Song นี่เห็นปะมันล้างปุ๊บล้างใหม่ก็โดน อ่าอันนี้ได้ติดเอฟเฟกต์พิเศษด้วยก็คือว่า มันจะติด Petrify เพิ่มขึ้นมาสาม turn นะ
いたずらしようぜ。まあ見てろって。
雷雲よ集い、嵐よ奏でろ。ラウダーレゾナンス。
みんなまとめて遊んでやるよ。ベルベル。全部まとめて叩き潰してやる。アストラスプレション。
โดน Sterling Storm นะบอสติด trigger นะครับ สัตว์ก็มาช่วยนะ แต่มันช่วยแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่สังเกตเมื่อกี้มีสอง trigger นะ แต่มันมาแค่
無料の典型に溺れるがいい。
trigger เดียว เนี่ยตอนนี้ผมยังมีกรอบเลยเห็นป่ะ สังเกตทุก turn ในทีมผมอ่ะ มันจะได้ อัพลิปมาเกือบทุก turn เลยนะครับ เพราะว่าเกราะผมยังมีอยู่นะ ผมให้มันลิงก์กับบาน แล้วก็ตีแต่สลาสะ นี่เห็นป่ะ ได้อัพลิป
お前のギグは届かない。
อ่ะตรงนี้ก็เหมือนกัน concept เดียวกันนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ใช้เลย อ่ะผมได้ Keen Effect แล้วนี่ Keen Effect เป็น buff ที่เหมือน buff คาริออสโตนะครับ บวก critical ก็ อ่ะยัดไปอีกหนึ่ง turn แล้วกัน
覚悟を決めろ。
ติดติด trigger เหรอมาติด trigger ก็มา ผมก็กดเหมือนเดิมนะ ใช้ได้เมื่อไหร่ใช้นะครับ concept ง่ายๆ ใช้ได้แล้วก็ประเคน skill ใส่ไปซะ สาม skill หนึ่งสองสาม เอานี่ออกก็ได้ ดีกว่า เซิร์ฟหน่วงๆนิดนึงนะฮะกำหมัดสู้นะ
魂のレゾナンス。
ใช้สาม skill แล้วก็วอปเปอร์เร็กไปนะแล้วก็มาหมาก็วิ่งมาทำ debuff ต่อ อ่ะ เหมือนกันนะทำโอกิ ก็วิ่งมาชนนะครับ damage เธอ damage เสริมเยอะมากนะ เนี่ยเดี๋ยวบอสมันก็ปล่อยโอกิแล้วใช่ไหมผมก็ได้ trigger จากสัตว์อีกอะหมาก็วิ่งชนอีกห้าแสนสี่แสนห้าแสน ประมาณนั้น อ่ะอันนี้นกวิ่งชงทำ damage นะครับแต่ตัวละครหลักผมติดอ่าติด debuff อาซูอยู่ มันก็เลยกลายเป็น heal ศัตรูไปโดยปริยายไม่เป็นไร นะเราก็ถอนทุนคืนนะห้าแสนง่ายๆ ผมกดสาม skill เนี่ย ถอนทุนเมื่อกี้คืนได้แล้วเนี่ยหมาวิ่งชน
さあ、かかってこい。
ครบปะวะ นี่ อัพลิฟยังอยู่เรื่อยเลยนะอ่าเกาะ Burning Leaf ผมแบบยังอยู่อ่ะเพราะว่าผมสั่งให้มันตีแบบ พยายามไปตีสัตว์สารสะเพราะว่าลิงก์กับบานอยู่นะครับ พยายามเก็บรักษาเกราะตัวเองไว้ เต็มอีกแล้วแป๊บเดียวเต็ม เต็มแล้วก็ยัดโอกิไป
雷雲よ集い、嵐よ奏でろ。ラウダーレゾナンス。
全部まとめて叩き潰してやる。アストラスプレション。
เนี่ยจบเทอมผมเล่นคู่กับพินเซโนด้วยมันจะได้ Revitalize Revitalize เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเลือดเราเต็มเนี่ยมันจะไปลงฮิลที่หลอดโอกิแทน อันนี้ผมก็เหมือนเดิม คอนเซปต์เดิมนะครับ skill นี้มาเมื่อไหร่จำเป็นต้องกดกดเสมอ ตอนนี้ผมได้ตัวนี้มาแล้ว ขยาย cap damage นะฮะ
まあ見てろって。
นะเกาะผมยังไม่หมดเลย โดนคัดนู่นโดนคัดนี่นะครับ โดนมันทำ debuff จนมันตีเบาบ้างอะไรบ้างเนี่ย แล้วก็เกรดเต็ม เกรดเต็มแป๊บเดียวว่าเล่น
かかってこい。
เล่น combo คู่ Revitalize กับ กับ Burning Leaf นะ กดใช้ปุ๊บผมก็ skill หนึ่ง สอง สาม แบบไม่สนหน้าใจ ไม่สนอะไรเลย ทำ damage เสริม กะเอาตายภายใน turn นี้นะครับกะเอา zero ไป วิ่งเอา damage เสริมหกแสนนะครับ แล้วก็ฟาดธรรมดาไป เอา damage เสริมจากโอกิด้วย
雷雲よ集え、嵐よ奏でろ。ラウダーレゾナンス。
みんなまとめて遊んでやるよ。ベリベリ星に飲まれろ。メテオブラスト。どうだ。
โอเคครับ ประมาณนี้กับ Lumberjack เหมาะกับ raid ที่ค่อนข้างที่จะยาว เพราะว่า skill สองตัวที่เป็นที่เป็นตัว recommend ก็คือว่ามันจะเก่งมากเมื่อใช้ในประมาณ turn ที่ สิบห้า หรือ turn ที่ สิบ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอ่ะอย่างอย่าง skill อ่า Laughing Locker เนี่ย skill เนี้ยมันจะดีมากถ้าเกิดว่าใช้ตอน turn ที่สองครั้งที่สองขึ้นไปนะ เพราะมันจะได้ Keen Effect Keen Effect จะเป็นการ boost critical อย่างมหาศาลกับท่าที่แพ้ทางนะฮะ พอมาตัวที่สามก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพราะมัน boost damage cap ด้วยนะ boost damage cap เนี่ยจะ boost ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น damage สัตว์วิ่งชนเมื่อกี้สังเกตว่าตอนท้ายๆมันจะทะลุไปถึง หกแสนเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะเป็น boost damage skill boost damage จากโอกิอะไรประเภทนี้นะครับ อีกตัวนึงเนี่ยถ้าไม่ใช้ Leaf Burning ก็จะเป็นตัว heal นะครับ ซึ่งตัว heal เนี่ยพอมาใช้ครั้งที่สามก็จะดีมาก เพราะว่ามันได้อ่ามันได้ well ทั้งทีมนะครับ และ cooldown หก turn เนี่ยมันแป๊บเดียวนะครับ cooldown หก turn แป๊บเดียว ส่วนเรื่องอาวุธอ่าอาวุธไม่เกี่ยงนะครับ ขอแค่เป็นขวานกับพิณก็พอแล้วนะ จะไปเล่นทีมพิณก็ได้นะ ตัวละครที่ใช้พิณมีเยอะ ตัวละครที่ใช้ขวานก็มีเยอะนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเล่น combo ทีมอะไร หรือว่าไม่สนใจนะ เพราะเรามีตัว buff อยู่แล้วนะ ก็เอา Woodcutter เนี่ยมาทำแบก damage ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็เป็นอาชีพใหม่ที่เล่นง่ายนะครับ คือเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คือจริงๆ เราไม่ต้องไปจำก็ได้ว่าเอฟเฟกของ Woodcutter Saw มันคืออะไร เราจำแค่ว่าเรากดใช้แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำให้คุ้มก็คือกดสาม skill ไป กดสาม skill ไปให้คุ้มนะหรือว่ากดใช้อ่า Laughing Locker เนี่ย สิ่งที่ต้องจำก็คือต้องสแปมมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะ Leaf Burning เนี่ยทำไงก็ได้ให้ตัวละครเนี่ยมันมันมีเกราะอยู่ตลอดนะครับ concept จำจำได้ไม่ยากนะครับ ประมาณนี้เป็นอาชีพที่เล่นง่ายนะฮะก็มาลองเล่นกันดู แต่ถามว่าเหมาะกับ war ใหม่ไหมก็คงจะไม่ คงจะไม่เพราะว่า war ใหม่เนี่ย มันเป็นธาตุน้ำอ่ะนะ มันเป็นธาตุน้ำถ้าถามว่าธาตุน้ำอาชีพที่มันถือพินที่ดีๆแล้วมันควรจะเป็น Rising Force มากกว่า เว้นแต่ว่าเราจะเอาไปลง raid raid ระยะยาวนะอย่างแบบอยากจะ solo level หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยลองเอา Woodcutter ไปโซโล่ดูอาจจะสนุก นะครับ อาจจะสนุก ก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับอาชีพนี้แบบ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะแบบ เก่งเก่งเลยทีเดียวนะครับเก่งเลยทีเดียว pool ที่ผมเอาลงเนี่ยก็ pool แม็กหน้าบ้านๆนะครับไม่มีอะไรมาก นะ damage ก็ออกมาพอประมาณนะครับก็ตัน cap แค่นั้นแหละ นะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันก็เป็น Cavalier ครับ Cavalier ก็รอประมาณนิดนึงเพราะว่ามันต้องทำสองช่วงนะ Cavalier มันจะมีทั้งใช้ปืนและใช้หอกนะฮะต้องทำรีวิวสองตัว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ